สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับที่ได้รับชมการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลในวันนี้นะครับถือว่าเป็นนัดแรกของรายการซีเกมที่ นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงของเราได้ลงทำการแข่งขันสวมเสื้อสีน้ำเงินและก็การแข่งขันก็เป็นไปตามคาดนะครับเอาชนะฟิลิปปินส์ไปได้3-0สิ่งที่เกิดขึ้นและก็สิ่งที่น่าสนใจก็คือผู้เล่นของเรานะครับมีการรวมตัวแล้วก็มีการลงเล่นลงแข่งขันในนัดนี้เป็นนัดแรกนะครับเนื่องจากว่าระยะเวลาที่ผ่านมาเรายังไม่เคยเห็นผู้เล่นรวมตัวกันลงแข่งแบบนี้มาก่อนนะครับและที่สำคัญนะครับฟอร์มที่อยากเห็นวันนี้ก็คงได้เห็นไปแล้วในระดับหนึ่งนะครับหากว่าเกมการแข่งขันดำเนินกันไปเรื่อยๆแฟนๆก็คงจะได้เห็นกีฬาหรือว่านักกีฬาที่เราชื่นชอบลงสนามให้เล่นกันอย่างจุใจไปเลยนะครับ สิ่งที่น่าสนใจและก็สำคัญวันนี้ก็คือแต้มที่อยู่ระหว่างเซต3นะครับโดยฟิลิปปินส์ 11 แต้มไทย 19 แต้มเป็นแต้มที่เห็นฟอร์มแล้วชอบมากๆนะครับทำให้ไทยได้แต้มที่ 20 จะเป็นอย่างไรนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมีคลิปสั้นๆให้ดูท้ายคลิปนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับวันนี้เป็นนัดแรกนะครับที่เหลือก็ฝากแฟนวอลเลย์บอลให้กำลังใจทีมสาวไทยของเราต่อไปรวมถึงนักกีฬาทีมชาติอื่นๆด้วยนะครับก็เป็นองค์ประกอบสำคัญหากว่าไม่ครบ4ทีมคงไม่ได้เห็นฟอร์มกันเล่นในซีเกมในปีนี้นะครับสำหรับกีฬาวอลเลย์บอลหญิงยังไงก็เป็นกำลังใจแล้วก็ให้กับเพื่อนอาเซียนนะครับที่พยายามพัฒนาตัวเองแล้วก็ผลักดันตัวเองมาให้เป็นทีมที่อยู่ในแนวหน้าของทีมชาติในระดับอาเซียนต่อไปนะครับก็ฝากเดี๋ยวเราจะไปติดตามคลิปนะครับที่ เป็นจังหวะที่ประทับใจของวันนี้นะครับให้แฟนๆได้รับชมไปติดตามกันเลยครับ